หมุนตัวกันหมุนตัวก่อนหมุนตัวก่อนเร็วหมุนตัว
ชั่วโมงนี้ก็เป็นการฝึกหัดนกนะครับ โดยลองให้
ตัว เก่งมากเก่งมาก
น้องๆหิวก่อน เสร็จแล้วเราก็ออกคำสั่ง
เก่งมากเก่งมาก
เมื่อทำได้แล้วก็ให้อาหารเป็นรางวัลให้นกนะคร
เอามา หมุนตัวมา หมุนตัว
ับ เป็นทักษะ
ตัวกัน
เล็กๆน้อยๆในการเทคนิคในการให้อาหารนก
หมุนตัวหมุนตัว เทคนิคหมุนตัวนะครับวันนี้หมุน หมุนตัวตอนหมุนตัวตอน หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีก อีกรอบอีกรอบห้ารอบ ห้ารอบเราจะให้กินเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกรอบหนึ่ง ห้า เยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ้าวต่อไปฝึกตีลังกาอย่าเพิ่งขึ้นมา อย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งขึ้นมาอ้าวลง หนึ่งเอาลง สองละโซดามาสองละอ้าวน้ำแข็ง สาม น้ำแข็งลงก่อนสี่โซดาสี่ละ ห้า 10 ครั้ง หก ลงอีกเจ็ด แปด เก้า 10 10 ต่อ 0โซดากินก่อน ไม่ลงไม่ได้กินน้ำแข็งลง แข็ง ลงหนึ่ง เร็วโซดาจะเปิ้ลแล้วเนี่ย เร็ว ลงอีกลงอีกลง สอง ลง สาม3 ต่อ 0แล้ว4 ต่อ 0แล้วไม่ได้กินแล้วเอง ห้า ลงหก ลง เจ็ด ลง ลง ลงก่อนลงก่อน ลงก่อน ลงก่อน ลง ลงเร็วลงเร็วไม่ได้กินได้เนี่ยลง ลงอีก ลงอีก ลง นี่รางวัลลง มาละโซดา น้ำแข็งได้หนึ่งละ โซดาครบยังครบแล้วเอารางวัลไป เอาฝึกคนละข้างเห็นไหมฝึกอีกรอบคนละข้าง เอาทำเองเลย โซดาหมุนละหมุนอยากกินละ น้ำแข็ง อยากกินละ หมุนต่อไปหมุนต่อไป หมุนต่อไปหมุนต่อไป หมุนอีกหมุนอีก เร็วหมุน เร็ว ไม่ร้อง หมุนอีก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  หมุนอีก พอยัง หมดยังพอยัง หมดละ โบเบ้ล่ะ โบเบ้ล่ะโบเบ้ล่ะ <laughs> หมดแล้ว หมดแล้ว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  หมดแล้ว
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า